สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการชุมชนคนอาสานะครับวันนี้ผมกิติพัฒน์ศรีหิรัญกุลและรายการชุมชนคนอาสาพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่ที่บริเวณหมู่ที่3ตำบลโพสะอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องของดินทรุดตัวนะครับอย่างที่เราเห็นในภาพนะครับว่าเราจะเห็นระดับดินเดิมกับระดับดินที่ทรุดตัวลงไปซึ่งดูแล้วสภาพเนี่ยนะครับก็ น่ากลัวมากเลยนะฮะทรุดลงไปเยอะนะครับแต่เดิมตรงบริเวณนี้เป็นคันดินนะครับที่สร้างขึ้นไว้สำหรับกั้นน้ำในฤดูน้ำหลากของจังหวัดอ่างทองบริเวณตำบลโพสะนะครับ แนวที่ทรุดตัวลงไปเนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าลักษณะของดินทรุดตัวลงไปในแนวดิ่งนะครับปัญหานี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับและจะส่งผลกระทบอย่างไรบ้างต่อการดำรงชีวิตของคนในพื้นที่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปสำรวจตรวจสอบนะครับกับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโพสะนะครับคุณบุญเรือนก้อนทองดีนะครับคุณบุญเรือนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ ดินมันทรุดตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพี่
เริ่มเลยตั้งแต่เช้าวันเสาร์นะคะ
เช้าวันเสาร์
เช้าวันเสาร์ที่ผ่านมา
แต่มันไม่ได้ทรุดทีเดียวใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะมันเริ่มเป็นรอยเล็กๆก่อนนะคะเริ่มจากแต่ตรงเนี้ยนะคะ
มันค่อยๆทรุดมา จุดนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะแล้วก็จะเป็นแนวขนาน ไปจนถึงบ้านหลังที่14
อ๋อตอนที่เป็นแนวเล็กๆนี่มันเป็นแนวขนานตามลำน้ำไปใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ จะไม่ออกไปทาง
ขวาง
ขวาง
จะไปตามแนวยาวไป
ใช่ค่ะเป็นแนวยาวไป
ครับแล้วก็มันก็จะไหลไปเรื่อยๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนแรกที่มันเห็นแนวนี้มันยาวไปถึงจนจุดที่ทรุดเลยไหมฮะ
ใช่ค่ะเนี่ยมันจะค่อยๆแยกแล้วก็ พอเป็นแนวไปอย่างนี้นะคะแล้วดินมันก็จะทรุดลงไปในแนวดิ่งไม่ได้เป็นแนวขนานไปอย่างนี้เป็นแนวขวาง
ครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ปึ๊บทีเดียวมันค่อยๆนิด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 อ๋อ
ค่อยๆค่ะค่อยๆ ก็จนมากสุดเลยเนี่ยจนกระทั่งถึงวัน จันทร์อังคารเมื่อที่แล้วนะคะแล้วหลังจากวันพุธพฤหัสศุกร์วันนี้มันก็จะลดน้อยลงไปแล้วแนวรู้สึกว่าจะไม่ขยายกว้างค่ะ
ครับ ครับ อืม อ๋อ อ๋อคือตอนวันแรกๆเนี่ยจะทรุดเร็วนิดนึง
ใช่ค่ะใช่
แต่พอวันที่สองที่สามที่สี่เนี่ยมันก็จะค่อยๆทรุดทีนิดละนิดแล้วมันก็เพิ่มความถี่ที่
ค่อยๆ ใช่ค่ะ ค่ะแล้ว ใช่ค่ะ
ความรุนแรงน้อยลงเรื่อยๆนะฮะ
ใช่ค่ะ ซึ่งทางเทศบาลเราก็ได้ทำ
ครับ
คือเรียกว่าทำแนวอะ
อืมอืม
ทำจุดไว้เพื่อที่จะดูว่ามันมีการ
ครับ
ทรุดตัวเพิ่มขึ้นหรือว่าขยายแนวหรือเปล่า
แต่ตอนนี้ยังไม่เพิ่มใช่ไหมครับตอนที่
ยังค่ะยังค่ะ
เรา mark ไปประมาณสักกี่เมตรครับเนี่ยตลอดแนว
ประมาณ200กว่าเมตร
200กว่าเมตร
220กว่าเมตร
เท่าที่วัดดู
ใช่ค่ะให้เด็ก
อืม
วัดดูเนี่ย
อืม
200กว่าเมตร
ตรงนี้ที่เราเดินอยู่เนี่ยแต่เดิมมันเป็นอะไรครับคุณนี้
เป็น คันดินกั้นน้ำเราอยู่
อ๋ออันนี้สร้างตอนไหนครับอันนี้
แต่ 10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปีแล้ว
ใช่ค่ะตั้งประมาณสักปี4
อ๋อ
4 4 2 4 3เนี่ย
ครับแล้วตอนที่เราปี54ที่น้ำท่วมนี่เราเสริมคันดินเพิ่มอีกไหมครับเสริมเพิ่ม
ค่ะ เพิ่มมามีคันดินเนี้ยเสริมมาประมาณ2 ครั้ง ครั้งแรกรู้สึกจะเป็น51
อ่า
50หรือ51เนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วก็มาครั้งเนี้ยเมื่อเสร็จไปประมาณสักเดือนกว่า
อืม ครับ
ได้งบฟื้นฟูไงคะหลังน้ำท่วมเนี่ย
ครับ ฮะ
หลังน้ำท่วมเขาจะมีงบฟื้นฟูตรงนี้ให้
ครับ
เราก็ของงบไปเพื่อที่จะซ่อมแซมคันดินกั้นน้ำแล้วก็เสริมขึ้นมาในส่วนที่จะเห็นระดับนะคะ
ในตรงไหนฮะระดับเนี้ย
<laughs> ระดับแดงๆนั่นแหละ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับ
แต่ว่านี่ต้นไม้นี่มันทรุดลงไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าคันดินที่เราเสริมเนี่ยมันก็จะเหนือคือก็จะเห็นว่า
ครับ อ๋ออันตอนที่จริงตอนแรกเนี่ยต้นไม้ตรงนี้ที่ mark เนี่ยที่เป็นรอย mark ที่พี่บอกว่า
ใช่ใช่ใช่
จะต้อง
ใช่ใช่คันดินเราก็จะต้อง
เสริมใช่ไหมครับ แต่เดิมมันอยู่สูงกว่า
เสริมใช่ใช่
อืม
เสริมดินเนี่ยให้สูงกว่าระดับนั้น
มันต้องเสริมทุกปีไหมพี่
คือปีนี้จริงๆแล้ว บอกกับชาวบ้านนะคะว่า
ครับ
จะขอเสริมเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเพราะมันสูงจัดแล้วมันสูงเต็มที่ก็คิดดูแล้วกันค่ะตรงส่วนโน้นอะที่ไม่ได้มีการทรุดเนี่ย
อ๋อ ครับ ฮะ
เกือบจะมิดรั้วของชาวบ้านแต่ช่วงรั้วเขาเนี่ยไม่ทรุดนะคะ
อ๋อ ครับ
มันจะทรุดไอ้ตัวที่ทรุดเนี่ยมันจะทรุดเป็นแนวมาพอนอกแนวมันก็ไม่ทรุด
เอ๊ะตำแหน่งที่มันเริ่มทรุดกับตำแหน่งปลายสุดเนี่ยตอนนี้คันดินมันก็เป็นคันเดียวกันแต่เริ่มต้นแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
เสริมก็เสริมพร้อมกันเสริมก็เพิ่มระดับพร้อมๆกันไม่ได้ว่าเสริมเฉพาะตรงนี้ที่เดียว
ใช่ใช่ใช่ ไม่ค่ะเสริมตลอดแนวค่ะ
เออ เอ๊ะอย่างนี้
แต่เฉพาะหมู่3เนี่ยทั้งหมด
ครับ
500กว่าเมตรนะเสริมทั้งหมดทั้งแนวเนี่ย
อืม
500 500 600เมตรน่ะ
อันนี้มันเริ่มเขตหมู่สามพอดีไหมครับตรงนี้มันทรุดเนี่ย
อ๋อเขตหมู่3เลยไปอีกนิดค่ะตรงกอไผ่
อ๋อฮะ
แต่ส่วนนั้นไม่มีปัญหา
อืม
ที่จริงเรายังนอนใจว่า ชาวบ้านเนี่ยเขาถมดินขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่เป็นอ่าว
อืม อืม อืม
มันตัวพื้นเขากับคันเราเนี่ยมันจะประสานกันพอดีอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
คันดินเราก็จะสูงแล้วข้างดินในบ้านเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้
ครับ ดันกันไว้
ใช่
อ่าฮะ
มันเป็นเรื่องที่ทุกคนไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดแบบนี้
เพราะว่าลักษณะมันยุบเนี่ยมันยุบเป็นแอ่ง
ใช่
แอ่งระหว่างคันดินกับตัวบ้าน
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วมันยุบไปลักษณะแนวดิ่ง
อ่าอ่า
มันไม่ได้ขยายไปแบบแนวขวาง
แต่เดิมเนี่ยพื้นที่ตรงนี้พี่ตรงที่มันเป็นแอ่งอยู่นี่นะครับ
ค่ะ
มันเป็นผืนดินปกติหรือว่าเป็นลำคลองอะไรมาก่อนแล้วถมดินฮะ
เป็นปกติค่ะเป็นปกติเห็นตรงต้นขนุนไหมคะ
อ๋อ อ๋อนั่นนะฮะ
นั่นแหละระดับดินเดิม
ระดับดินเดิม
ระดับดินเดิมของ
เป็นมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วเขาก็สูงขนาดนั้น
ใช่ ไม่มาอันนี้เขาถมขึ้นไป
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะพื้นจริงๆเรามันจะอยู่นู่น
พื้นจริงอยู่นู่นแล้วก็ถมขึ้นไปสูงขนาดนั้น
เห็นไหม ใช่เขาก็ถมขึ้นไปไงฮะแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยพอเทศบาลมาทำคันดินขึ้นมาเราก็ต้องทำให้มันสูง
อ๋อ ครับ
เนี่ยแบบเนี่ยมันจะสามารถกั้นน้ำได้
อืม
เพราะปีที่แล้วเรายังกั้นน้ำได้
อืม อ่า
แล้วไม่มีปัญหาพื้นที่ไม่มีทรุดไม่มีอะไรเลย
แต่เดิมตอนที่ชาวบ้านเสริมเข้าไปแล้วเนี่ยลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้ฮะ slope ไปหาแม่น้ำ
ใช่
ใช่ไหมครับ
อ๋อตอนแรกเลยที่เราไม่มีคันดินเนี่ยของเขาก็จะอยู่อย่างเงี้ย
ฮะ อ่าฮะ
แต่อันนี้คือเขาถมเพิ่ม
อืมถมเพิ่ม
มันก็เหมือนดินใหม่
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าความแน่นความหนาก็แล้วแต่ค่นจะบ้านไหนจะตอกซ้ำอะไรเข้าไปใช่ไหมฮะใช้รถบดเข้าไป
ใช ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าคันดินกั้นน้ำของเราเนี่ยเวลาเราทำเนี่ยมัน ตามหลักแล้วก็คือมีการบดอัด
ครับ
แต่การบดอัดของเรามันก็ทำมาตลอด
มันเป็นเพราะว่าคันมันมีน้ำหนักไหมครับพี่มันถึงดันลงไป
ตรงนี้มันพูดไม่ถูกกันนะแต่พี่ว่ามันไม่น่า
อ่า
ทั้งมันมีอาจารย์ท่านหนึ่งท่านมาท่านก็บอก มันไม่เกี่ยวตอนแรกเราคนชาวบ้านเนี่ยนะเขาคิดว่าตอนที่เขาทรุดวันแรกน่ะ
ครับ
มันมีการตอกเข็ม
อืม
แต่จริงๆแล้วมันคือมันไม่ใช่
อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็พอดีมีนักธรณีเขามาเจาะ
ครับ
เขาก็บอกว่าพื้นชั้นล่างเนี่ย มันมี ดินเหลวเจาะลงไปประมาณสัก 3-4 เมตรนะ
อืม ครับ ครับ
มันจะมีดินเหลว แล้วก็เจาะลงไปถึงชั้นที่7 เมตร7 เมตรกว่ามันจะเป็นดินดานแข็งเลย
อ๋อมันคือหมายถึงสภาพผืนดินตรงนี้ที่ตรวจสอบล่าสุด
ใช่ เนี่ยตั้งนี้ไปแต่เขาก็ยังไม่ได้สรุป
เออ
เป็นผลทางการนะคะ
แต่เมื่อวานเห็นบอกว่ามีประดาน้ำมาลงแล้วก็บอกมันมีดินเลลงไปในแม่น้ำด้วย
ใช่ ใช่อันนี้คือส่วนที่พวกเราคิดกันเองว่าเอ๊ะถ้าเกิดมันมีการคือนักธรณีที่เขามาบอกว่า
ครับ
มันน่าจะมีทางที่ทำให้ดินเลนใต้นี้
อ่า
มันไหลออกไป
ไหลออกไปลงไปถึงแม่น้ำนู่นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะเขาพูดไว้แต่เขาบอกเขาก็หาทางไม่เห็น
อืม อ่าฮะ
เพราะเมื่อเขาไม่เห็นเนี่ยพวกเราก็คิดกันเองพอดีสทเราอ่ะ
ยังสรุปไม่ได้ ครับ
อยู่ในทีมของVR หน่วยกู้ภัยเขาก็เลยนักประดาน้ำมาแล้วเขาบอกว่า
ครับ ครับ
มันมีดินเลนจริงๆจนถึงแรกร่องน้ำพอถึงร่องน้ำจะเป็นดินดานดินแข็งแล้วริมเนี้ยคือแล้วเป็นเฉพาะ
แสดงว่ามันต้องมีช่องที่ทำให้ดิน อ๋อ อ๋อ
ส่วนที่มันทรุดเนี่ย
อ๋อ
แล้วตรงอื่นก็ไม่เป็น คือส่วนที่คันดินเราไม่เป็นอะไรเนี่ยนะ
อ่า ครับครับ
มันก็ไม่มีดินเลนที่อยู่ในท้องน้ำ
อ๋อมีเฉพาะไอ้ตรงจังหวะนี้ถึงจังหวะที่ 5 200 กว่าเมตรนี่เอง
ใช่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 อ่ะ ใช่แต่เขาก็ยังไม่ได้สรุปมาเป็น
อ๋อ อืม
ทางการเพราะนั้นเราก็
ยังพูดไม่ได้
<laughs> ยังพูดไม่ได้
แต่ว่าถ้าเกิดไปเจอดินเลนใช่ฮะแต่เห็นดินเลนเนี้ยมันก็แสดงว่าอาจจะมีช่องที่ทำให้เจ้าดินเนี่ยมันไหลออกไป
แต่เล่าให้ฟังเฉยๆนะ ใช่ทีนี้ถ้ารู้ว่าเป็นสรุปว่าเป็นสาเหตุอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ยังมีวิธีการแก้ไขเพราะว่าที่อื่นเนี่ยก็เคยมีเหตุการณ์แบบนี้
อืม ครับ ที่อ่างทองเนี่ยแหละครับใกล้ๆนะ
ค่ะมีแต่เขาก็แก้ไขได้โดยการทำเขื่อนเลียงหินนี่แหละ
อ่า อ๋อ
มันเหมือนกับว่าไม่รู้นะความเข้าใจเองนะคะ
ครับ ครับ
ว่าพอตอกเข็มลงไปเนี่ยมันไปอาจจะเข็มตัวเข็มหรือตัวพนังเนี่ย
อืม
ที่อยู่ที่ตอกไปใต้ดินเนี่ยมันจะอาจจะเป็นตัวสกัดกั้นไม่ให้เลนเนี่ยมันไหล
ครับ อืม
เมื่อเลนไหลแล้วมันก็ไม่มีการยุบตัว
อืม แต่เมื่อก่อนเราไม่ได้มีสกั้นไว้เอาแค่ทำเป็นคันดินถม่ไว้เฉย
ใช แล้วเราก็ใช้ได้ผลมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะเพราะเราสามารถกันน้ำได้
ๆอ่า คือเราอาจจะไม่เข้าใจธรรมชาติของดินตรงนี้
ใช่เราไม่รู้ไงเพราะเรา
อืมมันต้องมีนักธรณีวิทยามาดูเนาะ
ไม่มีความรู้เรื่องนี้ก็ถึงก็เลยนำเรียนท่านผู้ว่าท่านก็
อืม
ประสานไปทางกรมทรัพย์นะ
ครับ ฮะให้มาตรวจสอบ
แล้วก็ส่ง ให้มาตรวจสอบ
อืมแล้ว
แต่เขาก็ยังไม่ได้ผลให้เราเป็นทางวิชาการนะ
แต่ถ้าเกิดสมมติได้ผลสรุปมาเนี่ยก็วิธีการแก้ไขปัญหาก็คงต้องดูเขาอีกทีนึงว่า
ทางการ คงน่าจะดีขึ้นน่าจะ
จะทำยังไง อ่า
หาวิธีการได้ถูกทางอ่ะ
มันมีหลายทีมนะฮะกรมทรัพยากรก็ลงมาแล้ววิศวกรรมสถานก็ลงมาแล้ว
ใช่ใช่
นักวิชาการก็ลงมาแล้วยังไม่ได้ข้อสรุปอีกแล้วทุกวันนี้
ค่ะ
เขาบอกไหมครับเมื่อไหร่ครับจะได้ข้อสรุป
<laughs> ก็ไม่ทราบเหมือนกันฮะวันนี้จะมีการประชุม
ครับ
บ่าย 3เนี่ย
ฮะ
ก็น่าจะได้ข้อสรุปนะ
อืม
คิดว่าคือท่านผู้ว่าเนี่ยท่านก็คือว่าท่านก็เป็นห่วง
ครับ
คือเรื่องที่อะไรก็แล้วแต่ท่านบอกว่าชีวิตและทรัพย์สินของคนเนี่ย
อ่า
ต้องห่วงมากที่สุด